The fight will be between Thailand and Russia.
ไปกันต่อครับ เด็ดมวยเดือดครับคราวนี้มาดูสาวๆเขาต่อยมวย
Let's give it up for Kristina
กันบ้าง
Singaeva from Russia!
มาแล้วครับแน่สาวจากแดนมีขาวครับ
Kristina Singaeva from Russia at thirty, thirty years of age with a record of thirty fights and eighteen wins.
ตาคมมาเลยครับ คริสติน่าทชินไกว่าครับ
หมัดหนักอาวุธอันตรายร่างกายแข็งแกร่งครับ
วัยสามสิบปีครับ แต่คนนี้นี่สู้มาหลายรูปแบบครับ คิก boxing ก็สู้ เอ็ม เอ็ม เอ ก็สู้ครับ
ส่วนคู่ต่อสู้ของเธอนะครับผมขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับขวัญใจสอตะวันรุ่งจากชัยภูมิ
สาวคนนี้ต้องบอกว่าความสามารถหลากหลายนะครับ นักกีฬาทีมชาติก็เป็น
At twenty-six years of age, with a record of thirty-seven fights and twenty-six wins.
เป็นยอด มวยไทยก็เป็นมาแล้วนะครับ นี่คือขวัญใจสอ ตะวันรุ่งนะครับสาวจากจังหวัดชัยภูมิ
ผ่านสังเวียนมาเพียบนะครับสำหรับสาวคนนี้ วงนอกแข็งดีครับผมศอกสุดอันตรายจังหวะฝีมือครบเครื่อง
ตาคมพอๆกับศอกเลยครับ
และสำหรับผู้ตัดสินสุดสวยบนเวทีครับคุณสุภัตราเข็มทองคำ
เทียบสัดส่วนครับอายุนี่ขวัญใจยี่สิบหกปีครับคริสติน่าสามสิบส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยหกสิบห้ากับหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดน้ำหนักห้าสิบสี่กิโลกรัมครับ โอ้โห ใกล้เคียงทุกอย่างครับ ก็จะมีแค่ อายุแหละครับที่คริสติน่านี่อาวุโสกว่าสี่ปีครับ แหมความสวยนี่ โอ้โห <laughs> เลือกไม่ถูก
เฉือนกันไม่ลงเลยครับ
โอ้คนหนึ่ง ตาคมคนหนึ่งตาหวานครับ โอ้ยเห็นแล้วนี่ละลายครับ
อย่าไปเผลอมองตาครับต้องมองที่อาวุธโอ้โหตอนนี้ครับหวดไปแล้วครับแข้งขวาขวัญใจอ้าวเข็นออกมาครับคริสติน่า นี่ไม่ใช่นินจานะครับแต่ว่าเป็นนักมวยนะครับคริสติน่าชินไกว่า
แหมสาวรัสเซียครับฝึกมวยไทย คิก boxing จูจิสูมวยปล้ำโอ้โห สู้มาทุกอย่างครับ
ความสามารถหลากหลายนะครับแต่ว่าวันนี้เลือกมาปะทะกันในรูปแบบมวยไทย แข้งขวาดีครับแต่โดนหมัดของคริสติน่าครับยังเป็นปลายปลายหมัด
อ้าวอ้าว
โอ้โห้
โอ ย
เสียงดังฟังชัดครับแข้งขวา
แม่ยืนมวยสวยด้วยนะครับคริสติน่าครับ โอ้แต่แข้งของขวัญใจนี่ ไปล้อเล่นไม่ได้ครับ
ประเภทบูได้บุญดีครับขวัญใจสอตะวันรุ่ง หลังๆนี่มีศอกนะครับ ไฟหลังๆนี่ฟันแตกเกือบทุกคน ไม่ใช่ฟันแตกฟันโยกฟันร้าวนะครับฟันใบหน้าของคู่ชกแหกนี่เลยครับ โอ้ดูการกาดมวยครับคริสติน่าเนียนตาจริงๆ ยืนด้วยปลายเท้าทั้งคู่นะครับถ้าสังเกตการการเดินแล้วก็การการเดินแล้วก็การยืนมวยนะครับ แข้งขวาไปครับ อยู่ที่ใครจับจังหวะใครได้ก่อนเลยครับคู่นี้ โอ้โห
โอ้โหเต็มปากเต็มคำครับ
นี่แหละครับเข็มทิศนำทางของขวัญใจเลยครับแข้งขวา
แม่อาวุธของคริสติน่าก็จุกจิกครับแต่มันยังไม่
เอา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 ยังไง
อ้าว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 โอ้พอพูด แม่ โอ้ต้องกอดเลยครับขวัญใจครับ
แม่จังหวะรุกที่แกมารวดเร็วจริงๆครับคริสติน่า
โอ้ทำอยู่ดีๆพลิ้วอยู่ดีๆครับเจอหมัดเข้าไปครับ แต่แล้วดูจังหวะ footwork ครับ ของคริสติน่าครับ ขณะที่ขวัญใจเนี่ยยืนเต็มเท้านะครับ ส่วนคริสติน่าเนี่ยแบบยืนที่ปลายเท้าครับแบบมีสปริงข้อเท้าอะครับ
มี footwork ตลอดเวลาเลยครับคริสติน่าโอ้โห แต่ว่าลูกหนักนี่ดูแล้วขวัญใจนี่จะออกอาวุธแบบหนักแน่นนะครับ ขยับเข้าไปครับ อือหือถีบทำลายจังหวะ
อ้าวเดินเข้ามาก็โดนถีบยันนี่ครับอ่า โอ้โดนแข้งของขวัญใจเข้าไปอีกครับ อ่าพอเข้าใกล้ก็กอดเอาไว้ครับ ขวัญใจ แหมช่วงท้ายปลายยกแรกครับ
โอ้โห ดูกันเพลินๆครับทั้งอาวุธและก็ความสวยของทั้งคู่ครับ
นี่ครับ ตาหวานแบบชัยภูมิครับนี่ตาหวานแบบรัสเซียครับ
ดูไฮไลท์ครับ นี่ครับโดนแข้งแล้วก็เอาคืนทันทีครับคริสติน่าโอ้โหลูกนี้ปาดไปที่โหนกแก้มเลยครับ
อ่าคืนด้วยหมัดเลยครับคริสติน่า
อือหือเต็มเต็ม บริเวณสีข้างเลยครับ แล้วลูกนี้ครับแหมถอยไม่เป็นกระบวนเลยครับขวัญใจ
อ่ะโดนหมัดครับ <laughs> โอ้ต้องถอยครับ
ไปกันต่อยกสองครับ โอ้โหคนสวยต่อยมวยเนี่ยเขาบอกว่ามีเสน่ห์เหลือร้ายครับ
อ่ะขวัญใจเปลี่ยนโหมดครับเดินบ้างครับขวา ตี โอ้คริสติน่าสู้ด้วยหมัดครับ
วันนี้ยังไม่เห็นศอกของขวัญใจสอตะวันรุ่งนะครับ
แม่ ถ้าพูดแล้วก็เดี๋ยวก็คงจะมาครับ
แต่อย่าไปถามหาครับเดี๋ยวโชว์แน่โอ้โหแต่ว่าคริสติน่าก็ขยันนะครับขวัญใจนี่ก็ไปยิ่งหย่อนไปกว่ากันครับ เข้าไปรัว วงใน โอ้คนหนึ่งมีเข่าคนหนึ่งมีหมัดครับ วงในนี่คริสติน่านี่ต่อยหมัดอย่างเดียวครับอ้าวมีศอกแล้ว
เอามาแล้วครับศอก ถามหาก็มาเลยครับ แม่
แม่ถีบสวยครับถีบทำลายจังหวะ อืมถ้าเล่นเรื่องจังหวะฝีมือนี่ขวัญใจสอตะวันรุ่งถือว่าไม่เป็นสองรองใครครับ เสียบเข่าซ้าย ต่อยได้สองรูปแบบครับบูก็บูสุดใจครับฝีมือนี่ก็โอ้โหพลิ้วพลายจริงๆคริสติน่ากำลังหาจังหวะในการเข้าทำนะครับ ฝาคอมายังไงครับมาชิมเข่าหน่อย โอ้
โอ
ย้โอ้ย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 
ย โอ้หมัดก็มาครับคริสติน่า
เห็นคนสวยโดนต่อยแล้วใจมันหายแวบเลยครับ
<laughs> แม่ช่วงนาทีแรกเนี่ยเป็นขวัญใจนะครับ พอช่วงนาทีที่สองเป็นคริสติน่าครับอ่ะเหลืออีกครึ่งยกครับ
โอ้โหแกลุยแหลกแล้วครับตอนนี้เปิดโหมดลุยแหลกแล้วครับคริสติน่า
แม่แต่หมัดมันไม่มีน้ำหนักอะครับแต่มันทำให้เสียจังหวะครับ อ่ะ เนี่ยครับ แลกกับเข่าครับขวัญใจรัด โอ้โหใช้พลังเยอะใช้แรงเยอะมากครับคริสติน่าทิชินไกว่าจากรัสเซียครับ
ถือว่าเก่งทั้งคู่นะครับ
เลือกไม่ถูกครับ อ่าขณะที่ขวัญใจครับก็มาเรื่อยๆครับ
นี่ครับออกอาวุธขู่เลยครับไม่ให้คริสติน่าเข้ามา
ขณะที่คริสติน่ามาแต่ละครั้งก็มาเป็นชุดนะครับ โอ้ ดูเหมือนเลี้ยวแรงจะหดหายไปครับสาวรัสเซีย
แข้งขวายังไม่โดนนะครับ เข้ามาอีกแล้วโอ้โหเจอแข้งขวาเต็มๆ อ่าตัดสินใจลุยอีกรอบหนึ่งครับคริสติน่า
อ่ะ โน้มคอมาตี โอ้โหนั่นคนสวยอีกคนนึงนะครับที่ใส่หน้ากากอยู่ครับ น้องพีทผู้ระหงครับโอ้โหอดีตนักมวยดังครับ ปัจจุบันก็เสียดุลการค้าให้บราซิลไปเรียบร้อยแล้วครับ
แม่หมัดไม่โดนนะครับแข้งกระโดนปลายๆ ตอนนี้อาวุธเบาลงไปเยอะเลยครับใช้แรงเยอะกันทั้งคู่ครับหมดยกที่สอง
ก็ยังดูใกล้เคียงครับ ก็ออกได้แม่ยังยิ้มหวานได้อยู่ครับคริสติน่าครับ
ใจมันละลายตรงนี้เลยครับไปดูภาพช้าครับ หมัดแรกแข้ง โอ้โหลูกนี้ครับเข่าที่ปั๊มเข้าไปนี่ถึงกับกระเด้งกระดอนออกมาเลยนะครับแข็งแรงจริงๆครับคริสติน่า
โอ้ศอกของขวัญใจครับ โอ้โหดูดูดูภาพช้าอีกทีนี่ครับ หน้าตาเหยเกเลยครับ แล้วเข่าเสียบเข้าไปครับ หมัดอะจิ้มไปเรื่อยครับแต่เข่าเนี่ยมันโอ้โห เข้าเต็มๆเลยครับ
โอ้ออกเป็นชุดเลยครับคริสติน่า
เอา
คือโดนมันก็ไม่ได้ถึงกับหนักถึงกับจะทรุดเลยนะครับแต่ว่ามันเสียจังหวะเลยครับ
อ่ะเนี่ยครับไม้คู่ครับเตะขวาแล้วก็ตามด้วยหมัดขวาของขวัญใจครับ อ่ะยกตัดสินครับ
ลุยกันต่อครับยกสาม โอ้โห ต้นน้ำนี่ก็แรงดีจริงๆโอ้โหลูกนี้บอลยันหลักครับแม
โอ้กิงโคโลเลยครับ
่ ศิลปะแม่ไม้มวยไทยลูกไม้มวยไทยอีกอย่างหนึ่งครับ
อ้าวโดนมาดีครับโอ้ ขวัญใจกลายมาเป็น มวยดักจังหวะแล้วครับ อ่ารัด
ลุยแหลกครับ ตอนนี้คริสติน่า
โอ้โห ขวัญใจนี่ชักจะเริ่มรักคริสติน่ามากขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ เข้าใกล้เดี๋ยวมีกอดเลยครับ
ไต่ปลามไต่ขู่ครับเข้าไปโอ้โหโยนเข่าได้แล้วก็ออกมาครับ อาศัยจังหวะสอง มีไม่ให้ถึงตัวเลยครับ
อ้าว แม่เริ่มเตะแล้วก็มีเสียงแล้วครับขวัญใจครับ
ก็เป็นการช่วยการส่งพลังอีกอย่างหนึ่งเลยครับ อือหือเสียงดังฟังชัดครับแข้งขวาลูกนี้
โอ้ดูตาขวาของคริสติน่าครับ
บวมเป่งเลยครับเจอหมัดของขวัญใจเข้าไปครับรวมถึงศอกด้วย ออกมาผ่อนเลยครับตอนนี้ขวัญใจ ถีบไปครับไม่ให้เข้ามา
แม่
แต่ฟังซะที่ไหนครับดื้อจะตายครับคริสติน่าอ้าววงในอีก จะถีบครับ
โอ้แต่แกขยันจริงครับคริสติน่าครับต้องยอมรับเลยครับ โอ้สู้มากครับ
นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคุณลักษณะของนักมวยต่างชาตินะครับเรื่องของความขยัน
ไม่มียอมแพ้ครับ อ่ะขวัญใจมองหาเวลาครับ <laughs> นาฬิกาอยู่ตรงไหน
ตอนนี้ครับปากเริ่มจะม่วงแล้วครับขวัญใจเองก็หมดนะครับ
โอ้โห
ไม่ใช่ว่าไม่หมด
คนหนึ่ง ตาบวมปูดครับอีกคนหนึ่งนี่ปากเขียวปัดเลยครับ <laughs> โอ้โหดูดูหน้าขวัญใจครับ
แม่โชคดีนะครับคริสติน่าไม่ใช่ประเภทรถถังครับ ไม่งั้นนี่ลุยแหละแล้วก็อาจจะเหนื่อย
ก็ กอดคอรัดคอแล้วก็ยกแปะยกแปะแล้วครับ มีตุ้ยลำตัวอีกหน่อยครับขวัญใจคริสติน่าเข้ามา โอ้โหก็ยังสาวแบบ ว่ายน้ำไปเรื่อยครับ ใกล้แล้วครับ อ่าแม
เอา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 ยังไงครับแม่อย่าเพิ่งหันไปหันข่วางครับกองเชียร์ใจไม่ดี
โอ้โหทำ
โอ้โหใช้แรงเยอะครับ
สวยมาสองยก เกือบจะสามยกครับโอ้โหขวัญใจโอ้ในที่สุดก็มีรอยยิ้มแล้วครับ แล้วก็เนี่ยครับ มิตรภาพครับกีฬาครับกีฬาสร้างคนคนสร้างชาติครับ
อ่ะไปดูไฮไลท์กันเลยครับ นี่แรกๆครับโอ้โหบุกนะครับแต่ว่าเจอลูกมอนยาหลักลูกนี้ครับแหมสกัดดาวรุ่งไปได้แป๊บหนึ่ง
โอ้โห ลุกขึ้นมายิ้มเขินเลยครับคริสติน่าโอ้โห
โอ้โห ทำไมแข็งแกร่งไม่แข็งแรงจริงนี่ลูกนี้มีสิทธิ์กองนะครับ นี่ครับการสาวหมัดเข้ามาของคริสติน่า
ก็โดนนะครับขวัญใจครับแต่ก็ยังไม่เข้าโฟกัสนะครับมันโดนถากไปถากมาเนี่ยครับ ปลายปลายหมัดบ้าง อ๋อเนี่ยครับจังหวะช่วงสุดท้ายของเกมครับ
เอาละฮะ ในค่ำคืนนี้ใครจะเป็นผู้ชนะ And tonight, your winner goes to the red corner.
แล้วก็เป็นขวัญใจสอตะวันรุ่งครับสาวตาคมจากชัยภูมิครับคว้าชัยไปได้แบบโอ้โหมันระทึกใจจริงๆครับ